สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel Moto Beast นะครับ วันนี้ผมจะบอกว่าผมจะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็น Hiso Bike แทนนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าชื่อ Moto Beast นี่มัน search เพื่อนผมหลายคนบอกมัน search หาเจอยาก เปลี่ยนเป็น Hiso Bike มันมีความเป็นไทยและมันเข้าถึงได้ง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็น Hiso Bike แล้วนะ วันนี้อยู่กับ Kawasaki Z เก้าร้อย นะครับ คันนี้ก็เป็นรถที่ผมเตรียมทำขายนะครับ ก็คือเอามาก็มาเช็ค service ใส่ของแต่งทุกอย่างให้เรียบร้อยพร้อมขายนะครับ เดี๋ยวไปขี่ให้ดูเลยว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะ สมบูรณ์แค่ไหนนะครับ ดูรอบๆนะ คันนี้เป็นสีเขียวนะครับโฉมปี สิบแปด ผลิต สิบเจ็ด นะ ผมก็จับใส่ของแต่งทั้งหลายชิ้นนะ มีกันล้มเนี่ย กันล้มกาดเครื่องนะครับ ใส่ให้เรียบร้อย ยางเปลี่ยนใหม่นะครับ ยางนี่ปีใหม่ๆเลยนะ รถโซ่ทูคู่ละ เก้าพัน กว่าบาท หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ท่อโยชิ อาร์ สิบเอ็ด แท้เลยนะ full system ทั้งเส้นนะครับ ใส่ Spoon ให้เรียบร้อยผ้าเบรกเปลี่ยนใหม่หมดโช้คหน้าทำใหม่เรียบร้อย เปลี่ยนใส่กระจกใส่ชิวหน้าเรียบร้อย ถ่ายน้ำมันเบรก น้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเครื่อง racing เรียบร้อย ใส่กรอนหม้อน้ำครับ พร้อมขี่ครับ ไฟลงไฟเลี้ยวเสียผมเปลี่ยนใหม่หมด ไปใส่ไฟ แอล อี ดี เปลี่ยนเป็นหลอดไฟสีขาวนะครับ ก็คันนี้ผมทำไปประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะแล้วเพื่อนๆซื้อรถผมก็คือ ประหยัดไปค่าดูแลไป สองหมื่น กว่าบาทนะ ถ้าไปซื้อตามร้านเนี่ย เขาใส่ยางอะไรมายางกระโหลงโก้งยางดอกหมดเนี่ยไม่เคยบอกเรานะครับ คุณซื้อรถไปต้องเสียค่ายางอีกอย่างน้อยก็ แปดเก้าพัน นะ อันนี้ไปปุ๊บพร้อมขี่ไม่ต้อง service ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ไม่มีไม่มีจุดไหนเสียเลยเอาอย่างเงี้ย แล้วก็เครื่อง service ใหญ่ตั้งวาล์วมาแล้วนะครับ ตั้งวาล์วเปลี่ยนกรองคาวาแท้เปลี่ยนหัวเทียนเลเซอร์อิริเดียมนะครับ ตั้งวาล์วเปลี่ยนประเก็นทุกชิ้นเบิกคาวาหมดเลยนะครับ ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปขี่ให้ดูกันว่า feeling Z เก้าร้อยโฉมนี้เป็นยังไงนะ ไม่สองหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังก่อน ท่อแน่นๆเลยนะครับ full โยชิมุระ แล้วก็ราคาขายนะครับ ผมขายที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนก็ไม่แพงนะ สี่ห้าพัน แล้วแต่ว่าเราจะผ่อนกี่งวดนะครับ ผ่อนได้ตั้งแต่ สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีนะครับ อ่ะเดี๋ยวให้ดูไฟหน้านะครับ ว่าเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วมันสวยไงนะ นี่เห็นไหม มันดูแบบทันสมัยเหมือนรุ่นใหม่นะครับ ไฟเหลืองน่าเกลียดมากครับ แล้วก็ราคาสด หนึ่งหกเก้า ลดได้อีกนิดหน่อยนะครับ ใครสนใจก็มาชมมาลองได้นะครับ ไปกัน รถขี่เนียนกิฟเลยนะครับ เพราะผมไล่ service ใหญ่มาให้หมดแล้ว คือรถถ้าเกิดมันสมบูรณ์น่ะ ช่วงล่างดี เครื่องยนต์สมบูรณ์นะมันขี่ดีมากเลยนะครับเพื่อนๆ คือเลขไมล์จะไม่มีผลเลยเลยอ่ะ รถบางคันวิ่งห้าหกหมื่นโล แต่ถ้า service ถึงนะ มันวิ่งไม่ต่างกับรถใหม่เลยนะครับ แต่รถบางคันแค่หมื่นกว่าโลอ่ะ แต่ดูแลไม่ดีปล่อยยางพังปล่อยช่วงล่างโช้คซึมเครื่องแบบไม่เคยถ่ายของเหลวอะไรเงี้ยมันก็ขี่แย่ ถึงแม้ว่าเลขไมล์มันแค่หมื่นกว่าโลนะ อันนี้คือลื่นปื๊ดเลยนะครับ เดี๋ยวดู feeling การขี่กันนะครับ แล้วตอนนี้ก็คือ Z เก้าร้อย ผมว่าเป็นรถที่คุ้มค่ามากเลยนะ ด้วยราคาแค่เนี่ยแสนกว่าบาทเอง ป้ายแดงตั้งสี่แสนกว่า ก็คือมันถูกมาเหลือราคาประมาณหนึ่งในสามเท่านั้นเองอะครับ คือมันเป็นจุดที่คุ้มที่สุดแล้วที่เราจะซื้ออะเพราะว่า เวลาเราใช้ไปอะปีสองปีมันขาดทุนนิดเดียวเองครับ เพราะว่ารถมันเหลือราคาแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะจากราคาเต็มของมันนะ แล้วก็ Z เก้าร้อย ดูแลง่ายครับ เครื่องมันถึกทนมากเลยนะ เครื่องเป็นบล็อกเดียวกับ Z พัน Ninja พันนะครับ เก้าร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ก็จริงๆก็คือเหมือนตัวพันนั่นแหละ อัตราเร่งมันไม่ต่างกับ Z พันเลยนะครับ เพราะว่า มันอาจจะเล็กกว่า หนึ่งร้อย ซีซี นะ แต่ว่า อัตราทดเกียร์มันชิดกว่านะครับ ทำให้เวลาขับแล้วรู้สึกมันจี๊ดจ๊าด แล้วรถมันเป็นเฟรมถักนะครับ มันเบากว่า Z พันค่อนข้างเยอะ เวลาขี่เวลาพลิกรถขี่ในเมืองเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันคล่องแคล่วมันสปอร์ตกว่านะครับ แล้วผมว่ามันแอบ balance ดีกว่า Z พันนิดนึงด้วยนะ ไอ้ตัวสเปคของช่วงล่างกับเบรกอะไรมันอาจจะไม่สู้ Z พันแต่ว่าผมว่าสำหรับขี่ เอาความความรู้สึก feeling อ่ะมันขี่สนุกกว่าครับ ในความเร็วสูงมากๆสองร้อยเนี่ยสองร้อยกว่าเนี่ย Z พันมันต้อง นิ่งแน่นกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าเราจะขี่แบบนั้นได้ทุกวันหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูโจทย์การใช้งานนะครับ Z เก้าร้อย เรื่องเสียงหวานๆนี่วางใจได้เลยนะครับ หวานมาก แล้วความสนุกของ Z เก้าร้อย สี่สูบนะครับ คือรถสี่สูบส่วนใหญ่ถ้าเป็นคลาสหกร้อยห้าสิบ หกร้อย ไม่ว่าจะแบบ แม้แต่เป็น อาร์ หก เป็น แซด เอ็กซ์ หก อะครับ รอบต้นมันอืดมากครับ มันจะหน่วงๆนะครับ มันต้องบิดเยอะ ต้องลากรอบเยอะกว่ารถมันจะเริ่มแรงนะ แต่ Z เก้าร้อย ก็คือเครื่องมันใหญ่ครับ เพราะงั้นและเป็นสไตล์ naked ด้วยนะ torque มันมาตั้งแต่ออกตัวเลยก็คือบิดปุ๊บ บิดปุ๊บพุ่งเลยครับ ขี่ในเมืองก็จะสนุกมากนะ ขี่ออกทริปก็มันอยู่ดีครับ top speed มันก็ได้ สองร้อยห้าสิบ อยู่แล้ว มันก็มันก็เร็วโคตรๆแล้วนะครับ อีกนิดเดียวก็จะไปหวานอยู่แล้วครับ มาดูความสมบูรณ์ของรถกันนะครับ เดี๋ยวขี่ให้ดูเลย คือขับเกียร์หกยังแบบดึงแซงสบายเลยนะครับ รถมัน torque เยอะมากเลย Z เก้าร้อย จริงๆเป็นรถที่แรงมากเลยนะครับ torque มันจะไม่ได้แบบ เหมือน ศูนย์เก้า นะ ศูนย์เก้า จริงๆมันแรงเท่าๆกันนะครับ แต่ว่า ศูนย์เก้า มันจะหวาดเสียวกว่านะ ด้วยความที่รถมัน ไอ้ balance รถมันสไตล์รถมันจะแบบ ไม่ค่อยเกาะ มันจะให้ความเสียวมากกว่าครับ คันนี้มันจะให้ความแบบมั่นใจมากกว่านะ คือถ้าขับแบบสปอร์ตขับบนทางโค้งเอาไปลง track อะคันนี้ผมว่า มั่นใจกว่า ศูนย์เก้า นะครับ ศูนย์เก้า มันก็ทำช่วงล่างได้แหละ ศูนย์เก้า ได้ความดิบความกระโชกโคกฮากนะฮะ คันนี้มันแรงเหมือนกันแต่ว่ามันเนียนกว่าครับ แล้วก็ราคาถูกกว่า ศูนย์เก้า ประมาณ สี่ห้าหมื่น เลยนะเพื่อนๆ ก็ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่โอเคเลยแล้วรถ ผมว่า ศูนย์เก้า ด้วยความที่แบบมันเป็นรถสายซิ่งอะ มันอาจจะถูกขี่ใช้งานมารุนแรงกว่านะครับ รถมันสึกหรอเยอะกว่า Z เก้าร้อย นะ โดยรวมนะ เสียงท่อเดือดๆเลย แล้วก็รถเบานะครับ มุดไปเลย มุดง่ายมาก ถ้านั่งค่อนข้างสบายนะครับ Z เก้าร้อย เบาะก็ไม่สูงมากนะ สูงสัก หนึ่งร้อยหกสิบห้า ขี่ได้แล้วครับ ขี่ได้มั่นใจแล้วนะ หมายถึงว่าลงได้สองเท้าแบบประมาณครึ่งเท้านะครับ แต่รถมันขี่มันเลี้ยวง่ายเป็นธรรมชาตินะครับ จะ control ง่ายกว่า Z พัน นะ นั่นรถอะไรอ่ะ ศูนย์เจ็ดแน่เลยครับ โคตรแรงเลย ตามแกไม่ทันนะเนี่ย พี่ก็ไม่รอผมเลย อ๋อ อี อาร์ นี่เอง โคตรแรงอะ รถ หกร้อยห้าสิบ ยุครุ่งเรืองนะครับ อี อาร์ หก เอ็น อยู่ข้างหน้าผมแล้ว พี่ผมตามไม่ทัน พี่อย่าแซงแบบนี้ ตามไม่ทันจ้า เจอกันพี่ เราก็ไปที่ความเร็วของเรานะ โอ้โห รถติดแต่เช้าเลย เสียงท่อฟูโยชิ อาร์ สิบเอ็ด นี่มันเพราะจริงๆนะครับ มันจะมีความแบบ แหบๆโหดๆนิดนึงนะฮะ แต่ไม่ได้ลั่นเกินไปนะครับ คือลั่นกำลังแบบกำลังพอดีอะฮะ มันไม่ได้ดังโหดแบบท่อกระป๋องนะครับ แต่มันยังมีความวิ่งดีอยู่นะ ด้วยความที่ท่อฟูไอ้พวกที่แบบชอบไปใส่ท่อคอใหญ่ๆกันนะ เสียงดังครับ แต่ว่าวิ่งออกตัวรอบต้นนี่แย่เลยนะ คือวิ่งแย่ลงครับ performance แย่ลงแบบรู้สึกได้เลยผมแนะนำว่า อย่าไปทำท่อคอใหญ่มากครับ เอาให้มันเหมาะกับ ขนาดรถก็พอแล้วนะ แบบสองนิ้วครับ สองจุดสองห้า เต็มที่นะ สองจุดห้า สาม นิ้วใหญ่ไปนะสำหรับความคิดผมนะ นอกจากว่าคุณแบบเป็นรถจูนแบบ แต่งเยอะจริงๆนะ แล้วไปจูนแรงม้าอะไรอย่างเงี้ยโอเค แต่ถ้าเดิมๆผมว่ามันขับแย่ลง มันจะขับสนุกน้อยลงอะครับ เจอ Versys นะครับ หกห้าศูนย์ นะ ตามไม่ทันอีกแล้ว ผมเป็นคนขับรถไม่ค่อยเร็วนะครับ ตามใครไม่ค่อยทันเลย ถ้าเจอสายขี่แบบกระชากกระชากนะ ผมตามไม่เคยทันเลยฮะ แต่ถ้าไปเรื่อยๆ ไปตาม ทางยาวๆอย่างเงี้ยโอเคครับ วิ่งได้วิ่งเร็ววิ่งแบบซิกแซกได้นะ แต่ถ้าแบบเปิด โล่งเปิดโล่งกระชากกระชากเงี้ยตามไม่ทันจ้า จะเห็นว่า Z เก้าร้อย ขี่ในเมืองสบายนะครับ แล้วก็เนี่ยถ้ารถติดแค่เนี้ย คือไม่ร้อนเลยนะ รถไม่มีแม้แต่ความอุ่นเลยนะ ผมไม่รู้สึกอะไรเลยนะ ต้องรถติดมากๆ อารมณ์แบบเส้นสุขุมวิทอโศกอ่ะนั้นจะมีไอร้อนนิดนึง แต่อันนี้ไม่รู้สึกนะฮะ รถเยอะจังเลยนะ อะไรวะเนี่ยจอดเลยเนี่ย จอดไม่เกรงใจโลกเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบ Z เก้าร้อย หรือหาอยู่นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องใหม่ของผมด้วยนะครับ ไม่ใช่ช่องใหม่หรอก ช่องชื่อใหม่เฉยนะครับ Hiso Bike นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ